โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดุจดาราดวงพระเมตตามหาศาล ด้วยรักแห่งแผ่นดินถิ่นตระการ ประสาทบันดาลหลากโครงการเพื่อสังคม ทรงแจ้งจรัสประพัฒแสดงแม่แห่งชาติ ขออภิวาทพระกิตติคุณการุณปฐม ป่ารักน้ำพาผองไพรใหญ่อุดม กราบพระพรหมแลผองเทพ ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้าง เทศบาลตำบลป่าซาง
พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ